สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องจ๋า
มันเรื่องมันถูกน่ะมาต้มเนี่ย
มื้อนี้ก็แม่น้องแทนอยู่เฮือนน้องขวัญพี่น้อง
มึงอ่ะ
พากันอยู่เฮือนน้องขวัญ คนก็ยังบ่มีไผเลยยังอยู่จักคน <laughs> สี่หาคน
สำบายดีพี่น้องคนกระซ้ำนี่นะพี่น้องเอ
มีแต่ญาติ้พี่น้องนี่ละ
ย
สบายดีพี่น้องชาวบ้านมันยังบ่มาเนาะมันหลายทางมื้อนี้นั่นบ่
แม่น
มีตายพ่อพี่น้องเอ้ย
จัก คน บ่จักคนตายบ่จักเหตุบุญพี่น้องเอ้ย
อ๋อ อาจสิค่ำพู้นแหละเนาะเพราะว่าค่ำพู้นแหละเนาะป้าเฮาว่าคนจักสิหลายเนาะเพราะว่าเขาเอาผีลงป่าได้มื้อนี้
แม่นก็จะเอาพี่ลงป่า
เจอ่อนงัดข้าวปุ้น
มาจะพี่น้องเอ้ยแซ่บจ้ะ
แม่น้องแทนก็มาถามว่าขาดหยัง
อยากกินแล้วมาอยากกินแล้วมา
ฮู้บ่เพิ่นขาดหยังที่สุดก็คือขาดถ่านว่าซะ
ขาดทานพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขาดถ่าน
พี่น้องถามมาทานยังเอ้ยขาดทาน
ขาดถ่านว่าซะ เอาลูกอะ
ว่าที่สุดตอนนี้ก็คือทานทางไพ่บ่
<laughs> พากันอันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมีข้าวปุ้นมีหยังแหน่นี่เอื้อย
มีขับปุ้นมีหมูอันมีอัน
กินแล้วมีแต่กระปุดนี่แหละ
กับปุ้นกับพี่นั่นแหละ
ซี้นหมูหรือซี้นงัว
งัว อันงัวนั่นตัวหนึงแล้วก็เพิ่น
อืม
เต็มจานเลย
เอาหมอกับมาซอยเขาปลาเมาน่ะซอยเนื้อหมูแน่นั่น
สองพัน ปลาเนี่ย
จักโลละกับป้าแน่
อืม
ปลาซี
เอาลูกอะ หำ พากันไปเอากองบุญอยู่ไสนี่เอื้อย
เป็นวาดนี่นะ
หรือว่า
แล้วก็ถาทานแม่เขาแบกนะ
อ๋อ
ถามหาหัวใครอยู่ป่า
เครื่องของก็มีส่ำนี้แหละ
ใครผมไม่เอา
ใส่แต่ผักบัว
แต่หมอแกล้งเหรอ
เออ
ผักบัวกับเบิดอันนี้
เออหมอกระทะยังไม่ล่าง
นี่แหละ ของอันนั้นเนาะของซอยแหน่ก็มีขนมแหน่แล้วก็มีนม มีมาม่าสิขับรถ ได้หลายอย่างมาให้เพิ่นอยู่
สบายดีพี่น้อง
กับอัน หลายอย่างแน่เนาะเพราะว่ามีถ่านแน่ถ่านก็สี่สอบเนาะซื้อถ่านมา
อร่อยบ่
ฮะสอบละ100ถ่านนะเถาะสอบละ100ถ่าน นะสอบละ100ว่ามีหยังแหน่พี่น้องก็รอลุ้นรอชม
มันลบห่างหมอขาวขนาดเนาะ เขาเห็น อันนี้เอาของมาให้
มานั่งลงใน มาหับของ แล้วจะมาหับของกันนะ เออนางลงมาเลย นางลงกินได้ นางลงลูก
แม่
อันนี้สินอีหยัง
มึงว่ามึงจะเอาเอลเศษใส่บาทเนาะ
เอาไว้ใส่บาตร
เอามาให้ลาวบ่สิ
เออสินน่ะเอามาให้ลาว
เก็บไปใส่เลย
สินน่ะเอามาให้ลาว
ก็ให้เขาใส่ในงาน
ก็มีอันข้าวสารแน่เนาะ มีข้าวสารข้าวสารกับ ข้าวสารเด้นะเพราะว่าซองสอบข้าวสารซองสอบแม่น ก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเด้อทั้งสองขอขอบคุณพ่อทั้งสองให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะมีทานแน่สี่สอบเนาะทานแล้วก็ข้าวสารแล้วก็
ที่เพิ่นนั่น ฝากเงินมาช่วยงานทำบุญนำน้องขวัญเนาะ
เออโดย
เกิดบ่ผิดบ่ตกวิกรรมเวรอันนี้ก็ได้
แม่น
พ่อให้เพิ่นเด้อยาย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ อยู่ดีมีแรง สาธุ
มากับย่าพี่น้องจ๋า
อย่าบ่ละล่างปัญหา
<laughs> อีหยังลูก ก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะ มาพี่มาพี่ มีข้าวสารนี่เนาะข้าวสารแล้วก็ข้าวสารข้าวสารสองสอบ พากันเตรียมกองบุญ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มือบ่ว่างแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เตรียมน้ำไม้ใส่กองบุญพี่น้องเอ้ยมัดกองบุญพี่น้อง ไปเป็นผู้เฒ่าอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย
อ่ะนะนางอยากเอาหมอนะ
มีไผเห็ดน่ะ
เขาเห็ดแต่
กันนี่แหละพี่หลอกเพิ่นเมื่อคืนนี่
น้องควานถามหมอเห็ดดอกเฮาจะเพิ่นเมื่อนำการหาคนซึ่งเฮาในยางตำลัง
ย่างทางใด
นี่เด้ อะไรกามีมีนุ่นแล้วก็ซะแมวแล้วก็ กะลี่เพิ่นแล้วก็นาง แล้วก็ยูโรได้ยินเบิดหาคน
เออเห็ดได้
มันเห็ดแฮ่แฮ่แฮ่
เสียงเพิ่นนั่นแหละเนาะ แนมหาบ่เห็นคน
ว่า
สิมีไผเด็กแหละเนาะ
ซุมเฮาก็ย่างตำลังซุมเฮาก็ อันกับลูกเคยน่ะบ่ได้หลอกมันบ่ได้ถามจะเพิ่นห้องอ้ายสักตายไปจะเพิ่น จะเพิ่นย่านขนาดหาคนนะยังเอ้ย บ่ได้กินข้าวบ่ได้เว้นข้าว หากันไปมุ่นเพิ่นเว้นให้มื้อนี้เอ้าเพิ่นจะไปเฮือนดี
เออแม่นแล้วเนาะ
มันยากบ่ได้กินมีแต่เขาเฮาไปส่งบ่ได้กินข้าวผักเฮ็ดให้ได้
เออ
อ้ายไปใช้ซะ ฮะ อ๋อ เอาล่ะอะ
สบายดีป้าดูเลยนี่สิไปหาอัน
ถุญญาปะถุญญาปะลุงไว้ไว้ซื้อน้องยังนี่นะ
น้องจินดา
น้องจินดา เอ้ย จักปีแหละ อ๋อ
มื้อนี้เห็นเพิ่นใส่สูตรใหม่ได้มื้อนี้นะ
ผู้สิอัน นี้น่ะอิหยังปะเฮือนครัวเพิ่น อ๋อ อันนี้เฮือนครัวเพิ่นพี่น้องจ้า ก็ เดี๋ยวแม่น้องแทนก็สิได้ไปจ่ายค่าถ่านอยู่เฮือนนั่นป้าบุ้มเนาะอยู่เฮือนนั่น อันน่ะอยู่เฮือนน้องอาเต้อยู่เฮือนน้องอาเต้พากันนึ่งข้าว คนก็ยังบ่หลายเพราะว่ามื้อนี้เพราะว่าคนมื้อนี้เอาอัน ผีลงป่าพี่น้อง เพราะมื้อนี้เอาผีลงป่า มีข้าวปุ้นนำ
เอาไว้ตรงโต๊ะเนี่ยเด้อ มาเอา
เอาเมียนสองถุงนี่แหละ เขามาส่งแต่เช้า แซ่บจ้ะขอบคุณนะ
น้ำอยู่ น้ำบ้านแล้ว มีผ้าห่มไหม
ผ้าห่มดำหนาวออกโลด
เลยดูจินดาเลยดู
ออกมาลูกออกมา พากันเตรียม อันทางอันน่ะห้องน้ำแล้วบ่
บ่มีห้องน้ำดอกพี่น้อง โอ้ยห้องน้ำ
ห้องน้ำ
น้องแทนไปสำรวจแล้ว
หามหาม เพราะว่าเพิ่นบ่มีไผเนาะบ่ได้มีไผเลยเนาะ อันยะ
ไฟฟ้า
อันยามกลางคืนนี่เด้ซะ
ใส่ไฟเซลล์เด้อ
เอาอยู่ในเด้ซะ
ใส่ไฟเซลล์ ต่อเขาเจ้ามาเด้อต่องาน ต่อเขาเจ้ามา
เอ้าน้องมะลิมากับไผเนาะ ผู้ใดมาแล้วก็โมเพราะว่า
เอาหน้าหวานมารถ เลี้ยง หน้าหวานสี่ขวดไม่ได้ข้าวนะ
เอาสำแห้งนะบ่เอาใหญ่
หมูก็ยังสิเอาอยู่นะ
เขาช่วยเขา
เอามันพากันนะนมอยู่ เฮ็ดคือฮ้อนนี่
มาน้ำล้างเขาของว่าเล่งเขาเอ้ย
เอาบ่ยอมมาเฮ็ดน้ำได้หักมาเล่นซื่อๆคือฮ้อนคือหยังนี่น่ะเฮ็ดอ่อนอยู่ มันฮ้อนนั่น
ให้เพิ่นนะมาช่วย ให้เจ้านะมาช่วย เจ้าผู้ไหวนะ
โอ้ยเพิ่นมีแต่อยากพายกระเป๋าใหญ่นั่นแหละ
เอออยากพายกระเป๋าใหญ่ เพราะว่าคนก็ยังบ่หลายปานใด
เขายังคือคนละสีแล้วนี่
พากันช่วยเขา เตรียม
มัน เอาข้าวเจ้าใส่น้ำมันจะเล่น
แม่
ทำบุญนำกันนะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็แม่น้องแตนก็เป็นสะพานบุญให้อันพ่อทั้งสองเนาะ ให้พ่อทั้งสองอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะ
ตำ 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 อันเขา โอ้ย เขาเนาะ ตำเขาอยู่ค่ะ อันนี้ของหาโลด
อันนี้ข้าวเก่าพี่น้องจ้า แต่ว่าแม่น้องแทนเอามาน่ะเป็นข้าวใหม่ได้ แม่น้องแทนเอามาน่ะมันสิขาวกว่านี้ ขาว
ขาวเป็นควบเลยน่ะ น่ะ มันจะมางามแท้นี่
นั่น เฮาบอกให้เจ้ามาข้าวใหม่ เจ้าบ่มา ไปพี่น้องจ้า หาของ
มาเที่ยงทางนั้นเด้อนะ
เอาผ้าในบ่าเพิ่นเลย พากันเตรียม เพิ่นเฮ็ดอิหยังอันนี้
ได้แล้ว
ไป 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 ไป
อ๋อ
โดย
พอเฒ่านี่ พอเฒ่าตั้งนี่ เออ
วัดโสมแท่น แล้วร้อยกว่าล้าน แล้วพอได้ 30 ล้าน ก็ไปเฮียไปแล้ว เป็นประธาน
ปะ ปะล่ะปะ ปะเมือปะลูกปะ
เมือแล้วบอก
เมือแล้วย่าเฮา อันนั้นเฮาว่าสิเกี่ยวข้าว 3 ทุ่ม 4 ทุ่มบ่เจอน้องขวัญหรอก น้องขวัญถาม เจ้าน่ะแล่นก่อนเลย เพิ่นก็สิได้ไปเกิดไปอันนั้นบ่อนใหม่ ตักเตรียมเครื่องของ เฮ็ดกินเพิ่นเฮ็ดอยู่ในหน้าบ้าน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นเฮ็ดอยู่ละหน้าบ้าน ไปกินข้าวเพิ่นกินอยู่หลังบ้าน บ่เฮ็ดอันกินเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหน้าบ้าน <laughs> หน้าที่เฮ็ดกินอยู่หลังบ้าน อันนี้เฮ็ดกินอยู่หน้าบ้าน บัดกินข้าวกินอยู่หลังบ้าน ป๊าด โพดโพว่าลม ลมแฮงกะดะกะเดาะ ลมแฮงกระดกกระดอ น้องขวัญพี่น้องจ้า อายุบ่ฮู้ว่าอายุเท่าใด ประมาณ 14-15 ปีนี่เนาะ บ่เว้าหยังหลายพี่น้อง แม่น้องแทนก็ ลาคลิปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนให้เด้อ